ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราไม่ได้มา unbox เครื่องเขียนนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาแชร์เทคนิคการตกแต่งสมุดจดสรุปในแบบของเราค่ะ วันนี้เราก็จะมาเป็นทีมสีม่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นสมุดปกสีน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เราซื้อมาใน Shopee นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะ ขนาดของเขาก็จะเป็นขนาด A4 นะคะ ด้านในก็จะเป็นกระดาษเส้นกริดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นถนอมสายตาด้วยนะคะ ทุกคนคือเราชอบมากๆเลย มาเริ่มที่หน้าแรกเลยนะคะ ทุกคนเราก็จะใช้สติกเกอร์ที่เป็นสไตล์วินเทจแบบนี้นะคะ มาแปะลงไปก่อนค่ะ แล้วก็จะเอากระดาษที่เอาไว้สำหรับเขียนหัวข้อมาแปะทับอีก layer หนึ่งนะคะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยสติกเกอร์ชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเลือกเป็นสติกเกอร์ Pantone นะคะ เราจะเอาเป็นสีม่วงนะคะ มาแปะไว้แบบนี้เลย แล้วก็จะตกแต่งด้วยสติกเกอร์ที่เป็นวงกลมแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอากระดาษโน้ตที่เป็นลายตารางแบบนี้นะคะ มาฉีกเป็นสามเหลี่ยมเนาะแล้วก็จะมาแปะไว้ตรงมุมขอบด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย marking tape ค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ เรารู้สึกว่ามันยังโล่งเกินไปเนาะก็เลยเอา marking tape อันเมื่อกี้นะคะ มาแปะไว้ตรงมุมแบบนี้เลย หน้าที่2นะคะ เราก็จะใช้กระดาษที่เป็นลายตารางอันเมื่อกี้ที่มันเหลืออยู่นะคะ มาฉีกเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะเอาสติกเกอร์มาตกแต่งอีกรอบนึงค่ะ จากนั้นเราก็จะเอามาอีกแผ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาแปะไว้แบบนี้เลย แล้วก็จะเลือกเป็นสติกเกอร์ลายขนมหวาน แล้วก็ marking tape นะคะ มาแปะตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ อันนี้นะคะเราก็เอามาอีกแผ่นหนึ่งนะ แล้วก็มาฉีกเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมาแปะไว้ตรงมุมขอบด้านล่างค่ะ แล้วเราก็จะเอา Pantone ที่เป็นกระดาษโน้ตนะคะ มาแปะทับ แล้วก็จะเอา marking tape นะคะ มาตกแต่งตรงมุมขอบ มันจะได้เข้ากับอันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสติกเกอร์อีก layer หนึ่งค่ะ หน้าที่3นะคะ เราก็จะใช้เป็น marking tape ที่เป็นสีม่วงอ่อนแบบนี้นะคะ มาแปะไว้ตรงมุมด้านบนแล้วก็มุมด้านล่างค่ะ จากนั้นเราก็จะเอากระดาษโน้ตที่เป็นลายตารางเหมือนเดิมเนาะมาฉีกแปะไว้แบบนี้ แล้วก็จะตกแต่งด้วยสติกเกอร์นะคะ อันนี้เราก็จะเอาสติกเกอร์ 4 ชิ้นมาแปะรวมกันอยู่มุมด้านล่างเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะเอาเป็น marking tape สีขาวดำมาแปะตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ หน้าที่ 4 นะคะ เราก็จะมาเขียนเป็นปฏิทินเล็กๆไว้ตรงมุมนี้เลยค่ะ จริงๆทุกคนจะเอาไปเขียนไว้ตรงด้านหน้าสุดก็ได้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะคิดออกนะ ก็เลยเอามาเขียนไว้ตรงหน้านี้ จริงๆเราอยากจะบอกว่าการตกแต่งครั้งนี้นะ คือเราไม่ได้คิดไว้เลยนะคะ เราก็เพิ่งจะมาทำไปคิดไปพร้อมๆกับทุกคนเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้เป็น marking tape ที่เป็นขนาดใหญ่นะคะ มาแปะไว้ตรงมุมอีกด้านหนึ่งค่ะ หน้าที่ 5 นะคะ เราก็จะใช้เป็น marking tape อันใหญ่เมื่อกี้เนาะ มาแปะไว้ตรงมุมขอบด้านล่างแบบนี้เลย แล้วก็จะใช้เป็น marking tape สีม่วงเข้มนะคะ มาแปะไว้ตรงมุมขอบด้านซ้ายขวาค่ะ ต่อมานะคะ หน้าที่ 6 เราก็จะใช้เป็นกระดาษโน้ตที่เป็นลาย Instagram แบบนี้นะคะ ทุกคนมาแปะไว้เนาะ แล้วก็จะเอา marking tape มาตกแต่งค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้เป็นสติกเกอร์ที่เป็นลายขนมหวานมาแปะทับด้านในอีกทีหนึ่งค่ะ หน้าที่ 7 นะคะ เราก็จะใช้กระดาษโน้ตแพนโทนนะคะ มาแปะไว้แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็จะเอาสติกเกอร์ที่เป็นลายน้องหมาพุดเดิ้ลแล้วก็สติกเกอร์อันเล็กๆนะคะ มาแปะทับ อันเมื่อกี้นะคะ ทุกคนเราลืมถ่ายนะ ตรงมุมด้านล่างของหน้าที่ 6 แล้วก็หน้าที่ 7 ต้องขอโทษด้วยค่ะ มาที่หน้าที่ 8 แล้วก็หน้าที่ 9 นะคะ ทุกคนอันนี้เราอยากจะได้เป็นธีมกาแล็กซี่เนาะเราก็จะเอาปากกาสีดำแล้วก็ปากกาสีม่วงนะคะ ทุกคนมาทำเป็นจุดๆแบบนี้เนาะแล้วก็จะเอามาตกแต่งเป็นดาวอีก layer หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะทุกคนเราจะทำเป็นเหมือนกระดาษโน้ตนะคะ เราก็จะเขียนคำว่าโน้ตค่ะ แล้วก็จะใช้ปากกาดำตกแต่งอีก layer หนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะตีกรอบนะ ให้มันเป็นเหมือนแบบว่ากระดาษโน้ตแปะอยู่นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ เราจะใช้เป็นไฮไลท์สีเทานะคะ มาตกแต่งแบบนี้เลย ต่อมานะคะ เราก็จะวาดรูปดาวเสาร์นะคะ ทุกคน อันนี้มันก็อาจจะเบี้ยวหน่อยเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอากระดาษโน้ตรูปพระจันทร์นะคะ มาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็มาแปะให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็จะมาระบายสีนะคะ น้องดาวเสาร์ของเราเนาะ อันนี้นะคะ ทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องเป๊ะทุกอย่างก็ได้เนาะ เราว่าแบบนี้มันก็ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมคะว่ามันไม่ยากเลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็ได้มีการเอาไปจดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พอจดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ บางจุดนะคะเราก็ได้มีการตกแต่งเขาเพิ่มเติมเนาะมันจะได้ดูแบบว่าสมบูรณ์แบบมากกว่าเดิมนะ หน้านี้นะคะทุกคนเราก็ได้เอาปากกาสีเหลืองนะคะ มาทำเป็นดาวเพิ่มเนาะแล้วก็จะตกแต่งหน้าตาของน้องพระจันทร์แบบนี้เลยค่ะ มันก็จะดูน่ารักขึ้นมานะคะ คลิปของเราในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็สามารถที่จะเอาไปตกแต่งตามได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย